ค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ มันโตกา มันโตกา right มันโตกา waterfall
Mantokha.
มันโตกา มันโตกา waterfall นะคะ ซึ่งทุกคนค่ะก็สะบักสะบอมมาเหมือนเดิม <laughs> กว่าจะนั่งรถมาถึงนะคะ คือแบบ โอ๊ย พูดกับว่ามวน ตูดเปียกตูดแฉะนะทุกคนค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ สวยเหมือนเดิมนะ สวยเหมือนกันทุกคนค่ะ แต่ที่เนี่ยรู้สึกว่าคนจะเยอะกว่าที่โน่นนะ เพราะที่โน่นมันไกลเนาะเขาก็ไปกันยาก ทุกคนค่ะคือสวย yes beautiful นะคะ เดี๋ยวขวัญจะหันกล้องให้ดูทุกคนค่ะสวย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 คุ้มนะคะ คุ้มคุ้มคุ้มที่แบบว่านั่งรถมาเหนื่อยนะคะ ทุกคนดูสะพานข้ามไปสิ ทุกคนเดินคือแบบ บริบีแกพูโอเค ทุกคนค่ะ ปากีสถานก็มีอะไรสวยๆงามๆให้ดูนะ เราไม่น่าเชื่อนะว่าเขายังมีน้ำให้ดูนะ ตอนนี้นะทุกคนค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราน้ำก็คงแห้งนะคะจริงแต่น้ำที่เนี่ยคือมีตลอดนะคะ สวยมากทุกคนค่ะ สวยไม่ได้แพ้กันกับ
चलती आ जाओ।
คาโมชเลยนะคะ คาโมชก็สวยนะคะ อันนี้มันโตกา มันโทกะ ถ้าจะพูดแบบว่านั่นก็นั่นแหละนะประมาณนั้นมันโทกะ คนค่ะดูสิ ดีงามพระราม7 90โอ้ยลมหายเย็นทุกคนค่ะดู แล้วที่เขาตกลงมานะคะ ก็จะไหลไปนู่นทุกคนไหลไปไหลไป ไหลไปเลยนะคะคือน้ำใสมากทุกคนค่ะบอกเลยว่าน้ำใสมากนะคะ และตอนนี้เราก็หิวทุกคนค่ะหิวจริง เพราะว่ากินข้าวเช้าตั้งแต่9 โมงนะคะ แล้วก็ถึงตอนนี้นะคะ บ่าย 4 โมงแล้วเรายังไม่ได้กินอะไรเลย เออคือแบบหิวข้าวนะคะ แต่ว่าไปดูร้านอาหารเมื่อกี้เนี่ยอีร้านไหนอะร้านเนี้ยเนี่ยมันไม่โอเคอะทุกคนค่ะไม่โอเคมาก ก็เลย thank you ไม่กินนะคะ ไม่กินเลย เราก็เลยแบบซื้อพวกขนมกับน้ำกับเค้กกินรองท้องไปก่อนเดี๋ยวเราจะกลับไปกินที่โรงแรมนะคะ โอ้ยเขาอยู่แค่น้ำสาขาข่อยแล้วล่ะ ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ คือแบบ โอ้ยไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะคะ คือมันมีความสวยอยู่ในตัวอยู่แล้วด้วยนะคะ สามีกับหลานอยู่โน่นนะ ชอบกันเหลือเกินชอบน้ำนะคะ ชอบมาก สวยนะคะสวย
Trying to get her down, the white one. See, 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 see.
Yeah.
และระหว่างนั้นนะคะ ขวัญก็เห็นนะคะ คู่สามีภรรยานะคะเขาเดินจับมือกันเนาะขวัญก็เลยมีคำถามนะคะ กับสามีขึ้นมาว่าทำไมเธอไม่แบบเดินจับมือฉันเหมือนที่คู่อื่นเขาทำกัน รู้ไหมคะว่าสามีขวัญตอบว่ายังไง สามีขวัญตอบว่า นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าเขาอ่ะเป็นแบบพลาสติกแต่งงานแต่งงานแบบพลาสติกขวัญก็เลยยืนงงอยู่สักพักหนึ่งอะไรของเธออะแต่งงานพลาสติก ขวัญก็เลยมานั่งนึก อ๋อ คือไม่ได้แต่งงานกันจริงๆหรอ แค่แบบเป็นคู่รักมาเที่ยวเฉยๆ แล้วถ้าแบบแต่งงานกันจริงๆล่ะ เขาจะเรียกกันว่ายังไง สามีขวัญตอบว่า แต่งงานกันแบบก้อนหินไง เดินใครเดินมัน เดินเองไม่ต้องจูงมือ
ทุกคนค่ะดูไกลๆนะคะ สวยมาก และเรานะคะก็ จะไปที่ต่อไปต่อนะคะ เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปนั้น เมื่อกี้บอกว่าจะกินข้าวใช่ไหมก็เลยไม่กินกันเนาะ อาหารเหมือนมันจะไม่โอเคอะเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยจะ ไปที่ต่อไปนะคะ Where we are now?
Mantokha waterfall.
มันโตกา waterfall นะคะ This water coming from
This water is coming from glacier.
glacier to glacier นะ คะ
The water is coming from glaciers mountain.
เพราะว่า Glacier Mountain จะมีแต่เป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ แล้วมันก็ละลายแล้วมันก็จะมาทางนี้ทุกคนค่ะ คือแบบสวยมากนะคะ คือแบบมาแล้วไม่อยากกลับนะคะ เหมือนที่โน่นเลยนะคะ ที่กาโมชก็คาโมชนะคะ ก็ไม่อยากกลับเหมือนกันพากันเล่นน้ำนะคะแต่ตรงนี้น้ำมันแรงนะคะ ก็ นั่นแหละนะ ก็คงจะไปที่ต่อไปนะคะ ไปค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวนั่งรถปวดก้นปวดตด <laughs> ปวดก้นปวดตูดไปอีกนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็นะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม น้ำเนี่ยมันแรงกว่า เห็นไหมมันแรง แรงกว่า น้ำตกที่แรกที่เราไปนะ เป็นคลองน้ำลงมานะคะ แล้วเนี่ยมันก็จะไหลลงไปตรงโน้นเหมือนเดิมทุกคนค่ะไหลไปตรงแม่น้ำนะคะ ลงแม่น้ำไปเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าแถวนี้จะมีหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าไอ้ที่เราไปน้ำตกแรกอะที่กาโมชอะคาโมชอะคาโมชมันไม่มีหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยมีหมู่บ้านอยู่นะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไปนะคะ
शगर रहने दे मेरे ख्याल में ना।
आधा घंटा आगे रास्ता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि।